อันยอง หลังจากที่เรานะกินข้าวอยู่บ้านมานานมาก แล้วก็เบื่อมากแบบวันนี้ได้ออกมากินข้าวนอกบ้าน มื้อแรกของเราในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลย ร้านชักคาบี้ ชักคาบี้ ตอนนี้เขามีแบบเหมือนเป็นบุฟเฟ่ต์ก็เลยพาแฟนมากิน นี่เขาก็จะมีแบบว่าเป็นเมนูที่เป็นเป็นหลักๆอย่างนี้ใช่ปะเสร็จแล้วเราก็ add พวกพวกนี้เข้าไป แล้วคำถามก็คือถ้าสมมติว่าอ่าเราอะอยากที่จะแบบเน้นโปรตีนหน่อยก็คือเพิ่มตรงนี้ไปได้เลยสำหรับสายสุขภาพนะ แต่ว่าวันนี้เราก็ฟรีๆเนาะถือว่าเป็นวัน cheat day เนาะแล้วก็นี่เราสั่งอันนี้ไป แอบกินรามยอนนิดนึงมาถึงร้านไม่กินได้ไง แล้วก็มีพวกสั่งพวกต๊อกอะแต่ว่าเราอะสั่งกิมจิแล้วก็ใส่ไข่เข้าไปแล้วก็พวกต๊อกมากินในนี้แทน เพราะว่าในเนี้ยมันจะมีพวกแบบต๊อกชีสอย่างเงี้ยอร่อยมากคือเราอะเคยกินร้านนี้อยู่แล้ว แต่ว่ากินเป็นแบบเหมือนเป็นชุดชุดเซตเซตแต่ตอนเนี้ยเราว่ามันคุ้มกว่าเยอะเลยนะ เพราะว่าสี่สี่สี่อะคือมันกินแบบเลือกได้หมดเลย ปกติเราจะแบบว่าสั่งเป็น à la carte ใช่ปะอันนี้คือแบบ all you can eat เลยอะดีมาก วันนี้เรามากินที่สาขาสยามนะคะ แต่จริงๆเขามีหลากหลายสาขาเลยเดี๋ยวรอดูว่าตอนที่เราสั่งมาสั่งยังไง เมื่อกี้เขาจะให้เป็นเหมือนกระดาษมา แล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กว่าเราจะเอาอะไรบ้าง เดี๋ยวรอเขามาเสิร์ฟค่ะ นี่คือพวกเครื่องที่เราสั่งมาทั้งหมดค่ะ ชีสแน่นมากทุกคน ฉันว่าฉันได้กินหนึ่งรอบจุกแน่เลย อันนี้คือเซตแรกที่เขาเอามาให้ มันก็จะมีมัน มีกิมจิ มีซุปต่างๆ แล้วก็อันนี้เครื่องดื่มเราสั่งเป็นชาเขียวของแฟนเราเป็นเก๊กฮวยนะคะ <laughs> ทำอะไรอ่ะ ถ่ายรูปเหรอ <laughs> นี่เขาจะมาตัดแล้วก็แบบว่าคลุกให้นะคะ ซึ่งแบบว่าของเราอ่ะเป็นซีฟู้ดเขาก็จะมีแบบมีหน้าซีฟู้ดมาให้ต่างๆ เดี๋ยวรอ จะเอารามยอนใส่ลงไป โอ้ชอบเวลาเขาคลุกมากเลย <laughs> แบบมีความรู้สึกเหมือนว่าดูพิเศษ เธอก็ดูความน่ากินแล้วกันว่ามันน่ากินแค่ไหน ชอบมาก นี่เลิศเราก็ต้องรอให้กระทะร้อนนะคะ แล้วเขาจะถึงใส่อันนี้เข้าไป อื่นๆมาแล้วจ้า อันนี้เป็นต๊อกนะ เป็นต๊อกชีสเขาจะมีทั้งต๊อกชีสและต๊อกไม่ชีสเนาะ และนี่คือซุปกิมจิ เรา add ไข่เพิ่มไปด้วยนะคะ จริงๆจะใส่พวกแบบรามยอนหรือว่าข้าวลงไปด้วยก็ได้ และนี่เป็นเซตคุณหนู พอดีเราอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเด็กๆมาจะกินอะไรยังไงนะคะ ก็คือกินอันนี้ได้เลย นี่เป็นเซตคุณหนู แล้วค่ะอุ๊ยน่ากินมาก ทุกคน ตอนนี้คือทุกอย่างมันใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็เลยจะพามาดูอีกสองจานที่มาใหม่ นี้เป็นคิมมารินะคะ แล้วก็นี่เป็นไก่อู้น่ากิน โอเค นี่เขาใส่ซอสแล้ว ฉันว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้ตอนกลางคืนก็คือต้องหิวหิวแบบไม่ไหว เราก็ต้องนั่งรถออกมาสยามเลยทันที ในวันรุ่งขึ้น ดูคือถ้าสั่งเองอะเราว่าราคามันแรงกว่านี้แน่นอน ดูดิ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  แล้วเป็นเซตซีฟู้ดด้วยนะ คุ้มอ่ะ คุ้มอ้ายลงแล้ว
ดูมันยืด
<laughs> อื
หมดแล้วน้องหมดแรง
ม ส่วนเราก็จะเน้นกินพวกนี้นะคะ มันอร่อยมาก เยี่ยมไปเลย สั่งในปริมาณที่เหมาะสมนะ สั่งในเซ็ตเขาแล้วก็เพิ่มอีกนิดหน่อยพอแล้ว เดี๋ยวกินไม่หมด เพราะว่าไอ้พวกเนี้ย พวกของกินเล่นก็คือแบบ จุกๆอยู่แล้วจ้า นี่อร่อยมาก ปลาหมึกเขาอร่อยมาก <laughs> อร่อย เป็นอร่อยไหม ผมมาชิมของกินเล่น นี้ อืม เกาหลีอันยองมาก อันนี้เรียกว่า ทักขยอง อร่อยมาก ขออีกคำ
นี่คืออะไร
เป็นไก่ชุบแป้ง แล้วก็ราดซอสเกาหลี แล้วก็มีชีสอยู่ข้างบน อืม ชอบ ไม่เปอะมือด้วย มันเป็นแบบเหมือนไก่ป๊อปอะ ขอกินต๊อกหน่อย คือด้วยความเราไดเอทอะ เราก็จะไม่ค่อยได้กินพวกแบบต๊อกพวกนี้เลย เวลาเรามากินนะคะ เราก็จะกินไปเลยแบบเหมือนแบบ เออนานๆทีกินอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบกินคนเดียวหมดจาน อื้อหือ ของอร่อยอะ เวลากินเราต้องเต้น <laughs> เต้นเลยปะ
อืม
อืม เราบอกว่าอันเนี้ยอร่อย เวลาเอาไปคลุกซอสใช่ไหม แล้วก็คีบคู่กันอย่างนี้ อร่อย เยี่ยม แล้วต่อไป คุณซุปกิมจิ จริงๆมันมีเมนูเยอะกว่านี้มากเลยนะ แต่ว่าเราอะไม่ได้สั่ง เพิ่มมา พวกกินไม่หมด ดี นี่ น่ากินไหม พี่ตักหนูกินหน่อยค่ะ กิมจินะ ถือว่าเป็นโปรไบโอติกที่ดีนะ แต่ว่าถ้าแบบ เวลาต้มความร้อนมันก็อาจจะหายไป แต่ถ้าใครอยากกินก็คือกินสดๆแบบนี้ ดีมาก ขับถ่ายดีเวอร์ กินบุฟเฟ่ต์ยังไงให้ได้ความรู้เรื่องสุขภาพนะคะ <laughs> อร่อยไหม มันเลิศใช่ไหม <laughs> คงมีความสุขมาก มีซุปกิมจิ ยังร้อนอยู่เลยทุกคน อร่อยแบบ อืม กินไปด้วยเต้นไปด้วย อร่อย ยังไงคะ พลาดไม่ได้ เราต้องคีบตัวสามชั้นมากินด้วย เพราะว่าสามชั้นที่เนี่ยเวลาคลุกซอสคือมันแบบเลิศ อืม อืม ใครติดคอก็มีซุปนะจ๊ะ ซุปสาหร่าย อืม สิ่งนี้เรียกว่าคิมมารีนะคะ คิมมารี มาริ คิมมาริ ซึ่งแบบจะเอาไปคลุกกับซอสป๊อปก็ได้ หรือว่าจะกินมันแบบนี้ก็ได้ นี่ให้ดูข้างใน ไหน ขอกินก่อน ขอเรียกว่า ปอเปี๊ยะเกาหลี <laughs> เพราะมีความเหมือนปอเปี๊ยะเกาหลีมากๆ นี่ มันมีความเหมือนปอเปี๊ยะเกาหลีมากๆ แต่อร่อย ครับ เด็กชาย เก่งมากครับ <laughs> กินเสร็จแล้วค่ะ อิ่มมากเลย อันนี้เป็นน้ำชานะ อร่อย อืม ฉันจะชมทุกอย่างอย่างนี้ไม่ได้ใช่ปะ แต่คือมันอร่อยจริง ขอคำสุดท้าย <laughs> นานๆทีได้กินนะ ขอกินหน่อยจิ อยู่บ้านผัดมันไม่ มันไม่มีทางเข้มข้นขนาดนี้ เพราะว่าเขาแบบมีขั้นตอนในการผัดอะไรต่างๆมากมาย คำหนึ่งนะ หลังจากที่เราจะกำจัดโปรตีนทั้งหมดในถาดนี้เสร็จแล้ว อืม ออกมาแล้วนะคะ หลังจากที่เราออกมากินข้าวนอกบ้าน ก็คือที่เนี่ยคุ้มมาก อยากบอกว่าแบบถ้าใครเคยกินตะคาบี้แบบสั่งอะ แล้วมากินแบบเนี้ย เราว่าคุ้มกว่าแบบสมมุติมากันสี่คนอย่างเงี้ย อืม คุ้มเลยอะ แต่ว่าถ้าสองคนอะกินแบบเรานี่คือต้องยัดนะ ของเราก็เหลือประมาณนึง แต่ว่าเหลือเป็นเส้นมากกว่า คือเนื้อสัตว์หมดเกลี้ยง เพราะว่าเขาอร่อยจริงๆ แล้วก็ถ้าเมนู recommend นะคะ ก็คือมีซุปไข่ ไอ้ซุปกิมจิใส่ไข่นะ แล้วก็เอ่ออันที่เป็นจานหลักอะของเขาทั้งหมดอะคือโอเค แล้วก็พวกอื่นๆคือโอเคหมดอยู่แล้ว มันแล้วแต่คนชอบเลย ก็คือลองมาสั่งดู ยังมีหลากหลายเมนูที่แบบสามารถแอดเข้าไปได้นะ พวกของทานเล่น แล้วก็ไอเมนูหลักอะจริงๆมีเส้นเยอะมาก มันแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหน อูด้งเส้นแบบ วุ้นเส้นอะไรเงี้ยคือมีหมดเลยแต่ว่าอู๋ชอบกินเป็นแบบเนื้อสัตว์ไงแล้วก็แฟนก็เออสั่งให้แฟนลองกินเป็นแบบรามยอนแล้วก็เป็นต๊อกเป็นของทานเล่นไปอร่อยครบมีแบบข้าวด้วยนะแบบข้าวผัดก็คืออร่อยเหมือนกันค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้วันไหนพาไปกินร้านไหนเดี๋ยวจะมารีวิวอีกวันนี้เห็นว่ามันมีความน่าสนใจตรงที่ว่าว่า เออมันเป็น à la carte มาก่อนแล้วมาทำเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะก็เลยแบบสนใจตอนนี้กำลังไปฟอร์จูนค่ะไปซื้อ อืมไฟกับขาตั้งกล้องใหม่ไปแล้วค่ะทุกคนคลิปนี้มาแนะนำละกันถือว่ามาแนะนำว่าแบบเออถ้ามากินข้าวนอกบ้านอ่ะสั่งเป็นอันนี้อันนี้ได้นะไม่ต้องกลัวเลยแล้วก็ดูปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ที่เนี่ยมันเป็นพวก บุฟเฟ่ที่มันสามารถสั่งมาเน้นเนื้อสัตว์ได้อยู่แล้วเนาะเวลาเราไปสั่งบุฟเฟ่แล้วก็เน้นเนื้อสัตว์ไปเลยสันคอกุ้งโหเมื่อกี้กินกุ้งแบบสุขใจมากกินปลาหมึกและกุ้งได้สุขใจมากปลาหมึกอร่อยมากจริงๆห้ามพลาดการใส่ปลาหมึกนะแบบดีมาก ไปแล้วค่ะ